ขอต้อนรับสู่เกม justdiealready นะคะ ด้วยสภาพ มา วันนี้เราจะไปป่วนคนทั้งเมืองกันดีกว่า ฉันน่ะ อยากกินนมมาสิ เอามา ว้า ขออีก ขออีก อือ นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้ยลื่น มันลื่นง่ายขนาดนี้เหรอ โอ้ โอ้ ไอ้คนเมืองนี้มันขับรถยังไงของมันนะ โอ้ดูมันขับดูมันขับ ถ้าจะไม่ไหวแล้วเนาะ เดี๋ยว เหมือนฉันจะเห็นอะไรน่ะ เขาเป็นอะไรนะ โอ้ ยายไม่เคยเห็นเลย โอ้ มาแล้ว โอ้ โอ้ ไอ้รถเวน วู้ฮู้ เออ
A few moments later.
โหโห นี่มันบิ๊กปูเลยนะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ อีเปรต ขาจะขาดนะ อือ อีพวกนี้นี่ฉันต้องกลับมาฆ่าแกให้ได้ นี่มัน นี่มันขาของฉันนี่ จะเอาขาของฉันมาฆ่าพวกแกยังไงนะ ดูมือ ดูมือปู ไปละ อืม มันว่ายน้ำได้ใช่ไหมอ่ะ อือ โอ้